สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอความรู้คณิตศาสตร์เรื่อง การบวกลบคูณหารจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งเป็นโจทย์ระคนที่มีทั้งการบวกการลบการคูณและการหารอยู่ในโจทย์เดียวกันนะคะ โดยนำใบงานที่ สิบสี่ ของ dltv มาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ มาเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับ วิธีการในการ ดำเนินการนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายผสมกัน เป็นบวกเป็นลบเป็นคูณเป็นหารเป็นเครื่องหมายพื้นฐานของการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ เราจะต้อง คำนึงถึงลำดับของการคำนวณนะคะ โดยวิธีการขั้นแรกนะคะ ให้มองหาวงเล็บก่อน ขั้นที่หนึ่งต้องทำตรงที่เป็นวงเล็บก่อน ต่อมาขั้นที่สองนะคะ ดูว่าตำแหน่งไหนเป็นการคูณกับการหาร ให้ทำตำแหน่งนั้นก่อน แต่ถ้าคูณกับหารชนกัน เช่น สอง คูณ สาม หาร สอง แบบนี้นะคะ ให้ทำจากซ้ายไปขวา คือทำคู่แรกก่อนได้คำตอบเท่าไหร่ จึงไปทำคู่ที่สอง นะคะ ขั้นที่สาม เมื่อทำคูณกับหารเสร็จแล้ว ให้มาทำบวกลบนะคะ ถ้าเป็นบวกกับลบนะคะ เช่นกัน ถ้าบวกลบติดกัน เช่น สอง ลบหนึ่ง บวก สาม นะคะ ให้ทำจากซ้ายไปขวา คือคู่แรก สอง ลบออกหนึ่งก่อน แล้วจึงค่อยไปบวกสาม เป็นขั้นที่สองนะคะ ถ้าเครื่องหมายชนกันใกล้กันแบบนี้ ไม่มีวงเล็บ ให้ทำจากซ้ายไปขวา นะคะ ต่อไป ทำวงเล็บแล้ว ทำคูณหารแล้ว ทำบวกลบแล้วนะคะ เหลือ อะไรก็ดำเนินการจากซ้ายไปขวา นะคะ ขั้นตอนประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามีเครื่องหมายอื่นๆ เช่นเลขยกกำลัง รากที่สอง รากที่สาม เราก็จะต้องเอาขั้นตอนเหล่านี้มาคิดอีกว่ากำลังนี้อยู่ในวงเล็บไหม รากหาให้เสร็จก่อนไหมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปอีก ลำดับนี้ในใบงานนี้จะเป็นแค่ สี่ขั้นด้านบนนะคะ จะยังไม่มีพวกยกกำลังหรือรากที่สองเข้ามานะคะ ก็จะยังไม่ถึงระดับยากเท่าไหร่ อ่ะมาลองทำใบงานที่ สิบสี่ ของ ดี แอล ที วี กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ มาเริ่มที่ขั้นแรกเลย ข้อที่หนึ่ง จงหาผลลัพธ์ของนะคะ ลบเจ็ด ลบ ลบห้า บวกสาม หาร ลบห้า ทีนี้จะเห็นว่านะคะ ตัวนี้มีวงเล็บหลายวงเล็บมากนะคะ วงเล็บในสุดก็จะเป็นวงเล็บคู่เล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้วงเล็บที่แสดงว่าเขาเป็นจำนวนลบนะคะ ต่อมาก็จะมีวงเล็บคู่นะคะ คู่แรกที่เราต้องทำขั้นที่หนึ่งก็คือ ลบห้าบวกกับสามก่อนนะคะ อันนี้เป็นขั้นที่หนึ่ง ต่อไปขั้นที่สองจะเห็นวงเล็บใหญ่อยู่ฝั่งนี้ แต่ไม่เห็นวงเล็บที่สองว่าอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ผู้พิมพ์น่าจะพิมพ์ตกวงเล็บคู่อีกคู่หนึ่งนะคะ คู่ที่สองก็คือคู่นี้นะคะ ตรงนี้ ต่อมานะคะ ขั้นที่หนึ่งตรงนี้ ขั้นที่สองทำวงเล็บแดงคู่ใหญ่ แล้วจึงทำขั้นสุดท้ายมาหารด้วยลบห้านะคะ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ทำสามขั้นตอนย่อยนะคะ อ่า วิธีทำเริ่มเลย อ่ะ หนูเขียนโจทย์ตัวนี้มาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้คุณครู อ่ะ ลบเจ็ด ลบด้วย วงเล็บลบห้า บวกสามนะคะ แล้วก็มีวงเล็บปิดอีกอันหนึ่งหารด้วยลบห้านะคะ จากนั้นเราก็เขียนเท่ากับแล้วเปลี่ยนแปลงแค่ขั้นแรกที่เราจะทำนะคะ ตัวอื่นคงเดิม ลบเจ็ดยังไม่ได้ทำอะไรเขาก็เขียนนะคะ วงเล็บลบเจ็ดไว้เหมือนเดิม ลบด้วยต่อไปลบห้าบวกสามเป็นการบวกเครื่องหมายต่าง จับเลขเยอะลบเลขน้อย ห้าลบสามเหลือ สอง ตอบตามเครื่องหมายตัวมากคือลบห้านะคะ สองที่เหลือก็จะตอบเป็นลบสองนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์จากวงเล็บแรกนะคะ อันนี้คือวงเล็บปิด จากนั้นก็หารด้วยห้านะคะ ขั้นต่อไปทำช่องแรกตัวนี้ก่อน เป็นขั้นที่สอง ตัวไหนเปลี่ยนตรงนั้นดำเนินการ ตัวไหนไม่เปลี่ยนเขียนคงเดิมนะคะ ตัวหลังหารด้วยลบห้า ตัวนี้คุณครูลืมใส่ลบ อันนี้ก็จะถูกเขียนเหมือนเดิมถ้าเรายังไม่เปลี่ยนนะคะ ต่อไปลบเจ็ดลบลบสองลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ แล้วก็ลบสองเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามก็คือสองหรือใครจะคิดในใจว่าลบเจอลบคือบวกของจำนวนนี้ก็ได้นะคะ เหมือนที่ครูเคยบอกไปแล้วลบของลบ a จะมีค่าเท่ากับบวก a นะคะ ลบเจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ เครื่องหมายต่างบวกกันจับลบกันแล้วตอบเป็นค่าลบนะคะเจ็ดลบออกสองเหลือห้านะคะเจ็ดเยอะกว่าเป็นลบห้าที่ได้ก็ต้องตอบลบนะคะ เราก็จะได้วงเล็บคู่นี้ตอบออกมาเป็นลบห้านะคะ หารด้วยตัวหลังคือลบห้านะคะ ต่อมาขั้นที่สามเอาลบห้าหารลบห้าเครื่องหมายลบหารลบได้บวกห้าหารห้า ห้าคูณอะไรได้ห้าคะห้า หนึ่งเป็นห้าคำตอบของเราก็จะตอบหนึ่งนั่นเองนะคะ เราก็จะตอบหนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ ต่อไปข้อที่สองขั้นแรกเหมือนเดิมเลย มองหาวงเล็บก่อนนะคะ วงเล็บคู่ที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวงเล็บคู่ที่สองนะคะ นักเรียนจะทำตรงนี้กับตรงนี้ไปพร้อมๆกันก็ได้ อ่า ตอนนี้คุณครูให้เป็นขั้นที่สองแล้วกัน พอได้ผลลัพธ์จากขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองแล้ว เราจึงมาหารกันเป็นขั้นที่สามนะคะ โจทย์ข้อที่สองก็ทำสามขั้นเหมือนกันนะคะ อ่า วิธีทำอ่า นักเรียนสามารถที่จะเขียนโจทย์ตรงนี้มาอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ มาใส่ตรงนี้เหมือนข้อแรก แต่ตรงนี้คุณครูต้องการจะกระชับเวลานะคะ ให้หนูเขียนโจทย์ปุ๊บ แล้วก็เท่ากับเหมือนข้อแรกเลยนะคะ แต่คุณครูมาย่อขั้นตอนนี้เลยนะคะ คือเท่ากับเลย เพื่อให้หนูเห็นว่าขั้นนี้จะลงมาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ลบเจ็ดสิบห้าคูณกับลบสามสิบสามตั้งคูณกันเลย อันนี้ขาดวงเล็บอีกแล้วนะคะ เติมวงเล็บให้คุณครูเขาด้วยนะคะ ลบเจ็ดสิบห้าคูณกับลบสามสิบสาม ลบคูณลบได้บวกแน่นอนนะคะ ทีนี้เจ็ดสิบห้าจะคูณกับสามสิบสามได้เท่าไหร่ หนูก็ไปตั้งคูณในกระดาษทดนะคะ เป็นการคูณเลขสองหลักแบบนี้ได้สองบรรทัดจับบวกกันเป็นคำตอบนะคะ คูณกันในกระดาษทดแล้วได้เท่าไหร่คะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ลบคูณลบได้บวกแสดงว่าคู่แรกได้ตัวนี้นะคะ ต่อไป เครื่องหมายหารเขียนไว้เหมือนเดิม ต่อไปคู่ที่สอง ห้าคูณกับลบสิบเอ็ด บวกคูณลบได้ลบนะคะ ตรงนี้ก็ตอบเป็นลบ ห้า หนึ่งเป็นห้า นะคะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสิบเอ็ดได้ห้าสิบห้า นะคะ แต่คูณเครื่องหมายต่างจึงตอบลบนะคะ ดังนั้นตอนนี้เสร็จสองขั้นตอนแล้ว ได้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วย ลบห้าสิบห้า ก็ตั้งหารเลยนะคะ เป็นขั้นที่สอง อ่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตั้งหารด้วย ห้าสิบห้า ตั้งหารโดยไม่ต้องดูเครื่องหมาย แต่เวลาตอบตัวนี้เป็นการหารเครื่องหมายต่าง ตอบออกมาเป็นค่าลบนะคะ อ่า ตั้งหารแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้ออกมาเป็น สี่สิบห้า นะคะ หารเครื่องหมายต่างก็จะตอบออกมาเป็นค่าลบ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ลบสี่สิบห้า นั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อที่สาม นะคะ ขั้นแรกมองหา วงเล็บก่อน นะคะ วงเล็บคู่ที่หนึ่งคือลบสิบหกหารสี่ทำเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง วงเล็บที่สองคือคู่หกสิบแปดหารลบสิบเจ็ดทำเป็นขั้นตอนที่สอง แล้วสองขั้นตอนนี้นำผลลัพธ์จากขั้นที่หนึ่งมาตั้ง หารด้วยผลลัพธ์จากขั้นตอนที่สองเป็นขั้นตอนที่สามนะคะ ดังนั้นเริ่มวิธีทำเลย เขียนโจทย์มาก่อนเลยลบสิบหก หาร สี่ เป็นคู่ที่หนึ่งหารด้วย หกสิบแปด หาร ลบสิบเจ็ดเป็นคู่ที่สอง นะคะ ต่อไป คู่แรกหารกันได้เท่าไหร่ตอบตรงนี้นะคะ ลบสิบหกหารสี่ ท่องสูตรคูณสี่อะไรได้สิบหก สี่ สี่สิบหกนะคะ แต่เป็นการหารเครื่องหมายต่างเราจึงตอบเป็นค่าลบคือลบสี่ผลลัพธ์ขั้นที่หนึ่ง ต่อไปขั้นที่สองฝั่งขวาหกสิบแปดหารด้วยลบสิบเจ็ดคิดง่ายๆว่าสิบเจ็ดคูณอะไรได้หกสิบแปดนะคะลงท้ายด้วยแปดน่าจะคูณสี่เนาะหนูก็เอาสิบเจ็ดไปคูณสี่ดูสิคะได้หกสิบแปดไหม อ่าได้พอดีดังนั้นตัวนี้เป็นเครื่องหมายหารก็เขียนเครื่องหมายหารเหมือนเดิม อันนี้คือเครื่องหมายตรงกลางนะคะ ต่อไป ตัวหลัง บวกหารลบตอบลบนะคะ หกสิบแปดหารลบสิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดคูณสี่ได้หกสิบแปดดังนั้นคำตอบก็จะเป็นลบสี่ นะคะ เป็นขั้นคำตอบของขั้นที่สอง ต่อไปขั้นที่สาม เอาลบสี่ตั้งหารด้วยลบสี่ตอบเท่าไหร่คะ ตอบเป็น ลบหารลบได้บวกสี่คูณ หนึ่งได้สี่ดังนั้นลบสี่หารลบสี่ก็จะตอบออกมาคือ หนึ่งนั่นเองนะคะ เราก็จะตอบ หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่มองหาคู่นะคะ อ่า ปรากฏว่า วงเล็บแรกอยู่ นะคะ จากนี้มาถึงนี้เลย แต่ในวงเล็บมันซ่อนการคูณกับการหารนะคะ ตัวเลขชนกันแบบนี้คือการคูณนะคะ คูณแล้วก็หารต่อกัน เหมือนที่ครูบอกเลย ถ้าคูณกับหาร ต่อเนื่องกันให้ทำจากซ้ายไปขวา ลบเจ็ดคูณกับลบแปดก่อนเป็นขั้นที่หนึ่ง นะคะ คูณกันได้เท่าไหร่มาหารต่อเป็นขั้นที่สอง จบสองขั้นนี้เอามาคูณต่อด้วยลบสองเป็นขั้นที่สามนะคะ เริ่มกันเลย วิธีทำ เขียนโจทย์ลงมาก่อนเลย ลบเจ็ดคูณกับลบแปดหารด้วย ลบยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็คูณกับลบสอง นะคะ เริ่มทำขั้นแรกที่คู่นี้นะคะ ลบเจ็ดคูณลบแปดลบคูณลบได้บวกเจ็ดแปดได้ ห้าสิบหกนะคะ ดังนั้นคู่แรกตรงนี้ก็จะตอบเป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกนี้ก็จะไปหารต่อด้วย ลบยี่สิบแปดเป็นขั้นที่สองนะคะ ตัวไหนยังไม่ทำก็เขียนโจทย์ไว้เหมือนเดิม ต่อไปขั้นที่สองเราต้องการจะดำเนินการในวงเล็บ ห้าสิบหกหารลบยี่สิบแปด บวกหารลบได้ลบนะคะ เขียนลบไว้ก่อน ยี่สิบแปดคูณสองได้ห้าสิบหกดังนั้นตัวนี้ก็จะตอบเป็นอะไรคะ ลบสอง นะคะ ผลลัพธ์ตัวนี้ได้ลบสองต่อไปเขียนตัวหลังที่ยังไม่ได้ดำเนินการลงมานะคะ คูณด้วยลบสองลงมา ลบสองคูณลบสองลบคูณลบได้บวกสองคูณสองได้สี่คำตอบก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สี่นั่นเองนะคะ ก็จะตอบ สี่ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อนี้คล้ายกันกับข้อที่สี่เมื่อสักครู่นะคะ แต่ต่างกันตรงขั้นที่สามนะคะ ตัวหลังเปลี่ยนจากลบสองเมื่อกี้เป็นสี่นะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลย มองหา วงเล็บก่อน ปรากฏว่าวงเล็บยาวเหมือนเดิมนะคะ แต่ในวงเล็บมีการซ่อนคูณและบวกนะคะ ดังนั้นเราต้องทำคูณก่อนนะคะ ลบเจ็ดคูณลบแปด ทำขั้นนี้เป็นขั้นที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่มาบวกต่อด้วยลบยี่สิบแปด เป็นขั้นที่สอง แล้วก็มาหารด้วยสี่เป็นขั้นที่สามนะคะ ต่อไปเราก็มาเริ่มทำวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากการเขียนโจทย์นะคะ ลงมา ลบเจ็ดคูณกับลบแปด บวกด้วยลบยี่สิบแปดนะคะ แล้วก็หารด้วยสี่นะคะ ขั้นที่หนึ่งเราจะคูณคู่แรกก่อนนะคะ ลบเจ็ดคูณลบแปด ลบคูณลบได้บวกนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ เจ็ด แปด ได้ห้าสิบหกนะคะ บวกคูณ อ่า ลบคูณลบได้บวก ก็จะได้ห้าสิบหก เป็นคำตอบของผลคูณขั้นที่หนึ่งนะคะ ต่อมาบวกด้วยลบยี่สิบแปดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นที่สองนะคะ อันไหนยังไม่ทำเราก็เขียนไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นที่สองเชื่อม ห้าสิบหก บวกกับลบยี่สิบแปดนะคะ เป็นการบวกเครื่องหมายต่าง จับเลขเยอะลบเลขน้อย ห้าสิบหก ลบออก ยี่สิบแปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่ ยี่สิบแปด นะคะ เหลือ ยี่สิบแปด เป็นบวกหรือเป็นลบ ดู ห้าสิบหก ห้าสิบหก มากกว่าเป็นบวกก็ตอบบวกนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ของวงเล็บนี้จึงตอบ ยี่สิบแปด นะคะ หารด้วย สี่ ต่อยังไม่ได้ทำอะไรก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป ยี่สิบแปด หาร สี่ เป็นการหารเครื่องหมายเหมือนตอบบวก สี่ อะไรได้ ยี่สิบแปด คะ สี่คูณอะไรคะ สี่คูณเจ็ด ได้ ยี่สิบแปด ดังนั้นผลลัพธ์นะคะ ก็จะตอบ เจ็ด นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝาก การคำนวณนะคะ บวกลบคูณหารที่ระคนมีทั้งบวกลบคูณหารนะคะ ขั้นแรกต้องดูวงเล็บ จากนั้นหาตำแหน่งคูณหาร แล้วจึงไปทำบวกลบนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายระดับเดียวกันก็ทำจากซ้ายไปขวานะคะ คุณครูก็ฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ